ผมใส่อยู่ตอนนั้นจะเป็น 15 35 นะครับผมวิ่งก็โอเคนะ 1 2 3 ได้ 4 เหมือนมันจะขึ้นช้าอยู่นิดนึง ก็เลยเปลี่ยนอัตราทดใหม่มาเป็น 14 34 นะครับผมซึ่งอัตราทดมันก็เพิ่มขึ้นนะครับผม 14 34 นี้จะขึ้นมาเป็น 2.4 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะไม่แบบได้ขี่แบบ ยาวสักเท่าไหร่นะครับผม
Get over here!
โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตเจ้าเวฟ125ของผมนะผมว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับผมก็เห็นนะครับผม ที่มีการเปลี่ยนใหม่เลยนะเพื่อนๆนะครับผม ก็เบาะนะนี่นะครับผม คือจากที่คลิป หลายๆคลิปนะก็จะเห็นว่าเบาะรถผมอะ คือมันโดนเจ้าหนูนะครับผมเจ้าหนูของผมก็คือแมวน้อยที่น่ารักนี่เองนะครับผมได้แบบ มันเอาเป็นที่ลับคมเล็บไปเรียบร้อยนะครับผมซึ่งเบาะนั้นผมก็โอนให้เจ้าแมวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เบาะมาใหม่แล้วนะครับผมอันนี้เบาะที่ใช้ก็จะเป็นของเอกนาทองนะครับผมนี่นะ โอเคนะครับผมแล้วก็ ที่ เปลี่ยนใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็น ชุดล้อนะครับผม ล้อ เปลี่ยนมาเป็นจาก สีทองนะครับผม เปลี่ยนมาเป็นสีส้มนะครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวรถนะครับผมนี่นะมันก็จะมีแบบกวมจี๊ดจ๊าดขึ้นมานะครับผมก็สวยงามนะครับผมเพื่อมันเข้ากับสีแดงนะให้มันรับกับสีแดงนะครับผม ก็ เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งชุดหน้าก็จะเป็นจานเบรกนะครับผมจานเบรกนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นจานเจาะ แล้วก็เหมือนให้มันบางลงนะครับเพื่อนๆเพื่อให้มันแบบมีความลื่นนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนชุดหน้านะผมส่วนปั๊มก็ยังเป็นปั๊มล่างเดิมอยู่นะผมสายก็เป็นสายถักเหมือนเดิมนะผมโอเคนะผมก็หน้าหลังเลยนะครับนี่นะเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าหลังเลยนะผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะครับผม โอเคนะผมก็ ข้างหลังนะชุดหลัง ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็น โซ่นะครับผมโซ่ก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีเขียวนะให้มันแบบให้มันจี๊ดนะเพื่อนๆนะผมให้มันจี๊ดขึ้นกว่าเดิมนะผมล้อก็ยังเป็นล้อ ส้มเหมือนกันนะผมนี่ดูความลื่นนะครับ ลื่นมากไหม นี่นะครับผมก็ลื่นประมาณนี้นะครับผม ส่วน ก็จะมี ส่วนเครื่องก็ตอนนี้ นิ่งแล้วนะเพื่อนๆนิ่งอยู่ที่สเต็ป56นะครับผมวาล์วเดิม ชักเดิมนะครับผมแต่ก็มีการ ชุดบนเนาะชุดบนก็อย่างที่บอกเพื่อนๆหลายๆคลิปนะผมก็จะมีทำแค่แคมกับ ฝานะครับผมที่มีการเปิด port เปิดอะไรใหม่ก็สปริงวาล์วก็เป็น2ตัวนะครับผม2ตัวซ้อนกันนะครับ ก็ หมดยังก็ จะเป็นคาบูนะคาบูก็เป็นคาบู N4 ประมาณนั้นนะครับผมโอเคส่วนชุดล่าง ทำอะไรบ้างก็ในส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมี ทำ ชุด ขยับ ตรง plunger coil นะครับผม ก็ให้จังหวะการจุดระเบิดมัน เปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับ น้ำมัน นะครับผมโอเคอันนี้คือฝั่งนี้นะครับผมส่วนฝั่งนู้นก็จะมี ใส่เวทนะครับผม มีใส่เวทแล้วก็มีทำคลัตช์ นะครับทั้งแผ่นคลัตช์แล้วก็สปริงคลัตช์ นะ หมดยัง ก็จะมีทำคลัตช์มือประมาณนั้นนะครับผมอันนี้คือชุดล่างนะครับ ก็นอกนั้นก็จะเป็นการทำสีนะครับอันนี้เก็บสีใหม่แล้วนะครับ ก็เป็นสีดำเงานะผมเพื่อให้แบบตัวรถมันดูแบบดูสะอาดขึ้นนะเพื่อนๆแล้วก็ คือ มันยังไงล่ะมันก็เหมือนรถใหม่เนาะประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็นอกนั้นก็จะเป็นการเก็บสีใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็เก็บสีพวกสเตย์พักซาวอะไร ประมาณนี้นะครับผม ก็เหลือเฉพาะไอ้พวกที่ขาตั้งนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือยังเป็นแบบ ยังเป็น ที่มันติดรถเดิมมาอยู่นะนี่นะมันก็กะโหลกกะลาอยู่นะเพื่อนๆ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยสั่งมาเปลี่ยนนะ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือเป็นแบบ แต่งแบบ สเต็ปรถ บ้านใช้งานทั่วไปนะครับเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้ส่วนท่ออ๋อลืมบอกไปท่อก็ตอนนี้ก็ไล่เป็นคอ28เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะตอนนี้คือมันเปลี่ยนเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะจาก ที่เอามาใส่ตอนแรกนะเพื่อนๆมันจะเป็นสีแบบ สีเงาวิ่งเลยนะเงา ตอนนี้มันก็โดนความร้อนเปลี่ยนจากสีเงาวิ่งมาเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคนะสีนี้ก็สวยนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไปอีกไหมนะครับผมก็ เดี๋ยวใช้งานดูกันก่อนนะเพื่อนๆโอเคก็ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆได้ชมกันสักหน่อยนะครับผมว่า ทำใหม่แล้วถึงตอนนี้เสียงมันจะแน่นขนาดไหน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเสียงให้ฟังสักครู่ โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเสียงเดินเบาแบบ นิ่งๆนะนี่นิ่งขนาดไหนเดี๋ยวให้เพื่อนๆฟังเสียงดู นิ่งจนดับอ่ะเพื่อนๆคิดดูอ่ะนิ่งขนาดไหนนิ่งจนดับนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสเตอร์ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น14 34นะครับผมนี่นะก็ ขับด้วยโซ่เขียวอย่างจี๊ดจ๊าดนะเพื่อนๆโอเคนะผมก็ ถามผมว่ามันวิ่งโอเคไหม ก็ตามที่ผมวิ่งมานะครับผม ซึ่งหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆ ผมใส่อยู่ตอนนั้นจะเป็น15 35นะครับผม ก็วิ่งก็โอเคนะก็1 2 3ได้4อาจจะขึ้น เหมือนมันจะขึ้นช้าอยู่นิดนึงนะครับผมมันแบบ มัน ยังหน่วงๆอยู่นิดนึงนะครับผมก็เลยเปลี่ยนอัตราทดใหม่มาเป็น14 34นะครับผมซึ่งอัตราทดมันก็เพิ่มขึ้นนะครับผม เพราะว่าจาก15 34เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2.33 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆแล้วก็14 34นี้จะขึ้นมาเป็น 2.4 นี่แหละนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็มันก็ทำให้เกียร์4นะครับเพื่อนๆมันขึ้นมาแบบ ขึ้นดึงดีกว่าเดิมนะ มันไม่ห้อยนะผมกำลังไม่หายนะเกียร์4นะผมส่วน1 2 3นี่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆก็ ขี่ดีนะครับผมโอเคก็เดี๋ยว ผมจะลองให้คุณผู้ชมนะครับผม ได้ ชมกันสักหน่อยนะครับว่า มันขี่แล้วมันดียังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวขับให้คุณผู้ชมได้ชมกันสักหน่อยนะผมเดี๋ยวลอง สักหน่อยไป โอเค ก็ อาจจะไม่แบบ ได้ขี่ แบบ ยาวสักเท่าไหร่นะครับผม ถามว่าดึงขึ้นดีไหมมันก็ เดี๋ยวดับเครื่องก่อนก็เกียร์หนึ่งมันก็ดึงขึ้นดีนะครับผมเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นนะครับผม ถามว่ามันวิ่งมันโอเคไหมมันก็โอเคนะผม1 2 3 4นะผมมาได้ทุกเกียร์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามผมเข้ามานะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังไล่อยู่นะครับผมถ้าสเต็ปแบบเดียวกันนะครับผมก็ลองเอาสเตอร์ เบอร์ที่ผมใส่เนี่ยไปใส่ดูก็ได้นะครับผม แต่มันก็ อาจจะ ไม่ได้แบบ คือเหมือนกันทุกคันนะมันขึ้นอยู่ที่เราทำด้วยนะเพื่อนๆโอเคนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่องNuT EAToนะโอเคนะผมก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย